มาหน้านี้ที่บอกเลยว่าต้องเลือกภาษาอังกฤษแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็เลือกเป็นnew game แล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นใช่ไหมล่ะ มา new game อะไร chapter แรกนะครับ e b e l l i o n นะครับ พฤษภาคมที่ 15 2008 เวลา 9:28 นาที เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมAmidst Light นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับเสียงเพลงนะครับ แล้วทำไมมันเทาไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย นายอะไรดูไม่มีสีสันยังเลยอะทำไมนายเป็นสีเทานะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าในเกมนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เป็นเกมมือถือนะครับ บอกเลย เรียกว่าขอผ่อนคลายสบายอารมณ์จาก Control บ้าง Control นี่คือตึงเครียดมันนักต่อนักแล้ว เพราะฉะนั้นก็ เรียกว่ามาเล่นเกมที่มันสีสันสดใสกันหน่อย สดใสไหมนะสีเทาเลย มีแค่เราคนเดียวแล้วทำไมเราเดินมันดูเหนื่อย ดูเหนื่อยมากเลยครับ นี่น่าจะแบบ มางานดนตรีป่ะถ้าหากงั้น Opening Act วิลเลียม เดฟเรียนนะครับวิลเลียมเดฟเรียนนามสกุลก็เลียนนะครับ อันนี้นี่น่าจะเป็น นี่ไงเปียโนคอนเสิร์ตใช่ว่ะ อันนี้คือเป็นมางานนิทรรศการดนตรีแน่นอนนะครับ หายใจเข้าไปลึกๆ และจำไว้ว่าสิ่งที่นายต้องทำก็คือ ผ่านไปที่ Infernal List Paradise ผ่านลาวาไปที่ อ๋อ ก็คือต้องพุ่งผ่านลาวาเพื่อที่จะไปถึงสวงสวรรค์นะครับ คะแนนเสียงดนตรีที่อยู่ในกระเป๋านี้จะเป็นตัวแทนของรอยยิ้มของนาย น้ำตาของนาย และก็ ปีหลังจากนี้ของชีวิตนายทั้งชีวิต บางทีอาจจะต้องหาวิธีที่ดีกว่านี้ที่จะ แนะนำเรียกว่าไงดีอะอธิบาย ความสำเร็จที่เราจะประสบพบเจอนะครับต่อจากนี้ ไม่เหลือสักทีเดียว ทีนี้ก็แค่ต้องทำสิ่งที่นายมี ที่เป็นโอกาสของฉัน และฉันจะไม่โยนมันทิ้งแน่นอน นี่เปิดเพลงฟังเลยครับบอกเลย ใส่หูฟังครับ เตรียมพร้อมครับ มันเป็นงานเปียโนใช่ไหมคอนเสิร์ตเปียโน แล้วบอกว่ากระเป๋า เรียกว่าอะไรอ่ะคะแนนในกระเป๋าใช่ไหมอาจจะประมาณเหมือนแบบเอานำเสนอเพลงป่ะเอาเพลงมาขายเขาเอาโน้ตมาขายเขาอะไรเงี้ย เป็นไปได้นะเป็นไปได้เนี่ยมันเทาหมดเลยครับมีแค่เราคนเดียวที่เป็นสีเนื้อ เหมือนจะสื่อประมาณว่าคนพวกนี้นี่คือไม่มีดนตรีในหัวใจป่ะเพราะตัวเราเป็นตัวสีเนื้อไงเป็นสีอยู่คนเดียวคนอื่นเป็นสีเทา หรือง่ายๆก็แค่ตัวประกอบป่ะวะหรือแบบแบ่งแยกตัวประกอบกับตัวหลัก อย่างนี้ เดินไปครับตามห้องโถงนี่มันสีอุ้ย คนพวกนี้เป็นสีเนื้อสวัสดีครับคุณโอ้ว่าไงเดินไม่ได้ด้วยเดินเอ้า ชนงี้เลยเหรอ เอ้ยมองทางหน่อยดิไอ้ขี้แพ้โอ้โหขี้แพ้เลยหยาบคายอ่ะขอโทษครับคือผม ไงต่อ เอาผักเลยเหรอเอาโค้กแล้วเสื้อ สมน้ำหน้าไอ้ขี้แพ้ เฮ้ยไอ้โง่นี่โค้กฉันนะเว้ย ไอ้ดูไอ้โง่นี่สิไม่มีตังค์แม้แต่จะ ซื้อรองเท้าเป็นคู่เลย นี่แกมาช้อปปิ้งกับคุณยายอยู่ได้ไงวะ เอ้าทำไมต้องหยาบคายอ่ะ เฮ้ยเป็นศิลปินเหมือนกันไหมเนี่ย ต้องเช็ดชีต เอ้า ต้องทำให้ชีตแห้งชิบหายแล้วจะบอกนะว่า ชีตเนื้อเพลงเปียก จะต้อง นี่ไงจะต้องทำไงก็ได้ให้มันแห้งชิบหายแล้วตอนนี้ชีตเปียกแล้วโน้ตเราอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม score music คะแนนเสียงเพลงอยู่ในนั้น เว้นแล้วไง โห ลาก ไม่ใช่ลากงอกงามไส้ทีเดียวตอนนี้ อ๋อเอาแห้งอย่างเงี้ยเลยเหรอ อ่ะ เฮ้ย เอา เวรแล้วไงโอ้โหเครื่องทิ้งเลยโอ้โหสุด ชิบหายแล้วแล้วบอกไปทุกสิ่งทุกอย่างด้วย นี่มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการเลยนะ ที่พ่อจะต้องเห็นฉันกลับบ้านไปเป็นเหมือนพวกพี่อะไรเนี่ยแป๊บนึงขอแป๊บนึง นี่พ่อจะต้องเห็นฉันเดินกลับบ้านไปเหมือนพวกขี้แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย โห เลียน จุดเริ่มต้นนะครับ เรียกว่าล้มเหลวในการ admission เวอร์ดีอ๋อคือสมัครเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหม อันนี้คือล้มเหลวในการเข้ามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยดนตรีแน่ๆเลยถ้าอย่างนั้นอะ admission เพราะ admission น่าจะเป็นเกี่ยวกับ มหาลัยนะครับ เฮ้ย โอ้ เอาให้กดเพลง อ๋อโอสูป่ะเนี่ย เอาให้ตัวผิด อันนี้เป็นเพลงเหรอบอกเล่าเพลงประมาณว่า คนแต่งเล่นกับภรรยาเขาเหรอหรือว่าไง อันนี้คือเวอร์ดีเหรอ เวอร์ดีที่พูดถึงน่าจะหมายถึงศิลปินลุงแก่คนเนี้ย น่าจะคือเวอร์ดี เฮ้ยอ๋อกดผิดโอ้โหโอ้โหพลาดโอ้ อิส นี่ไงได้อยู่ อันนี้เป็นเหมือนเมืองโบราณเลยนะน่าจะเป็นการเขียนโน้ตปะไม่เขียนโน้ตอันนี้มันเขียนจดหมายแล้วเนี่ย มิลานเกี่ยวกับเมืองมิลานครับ เล่นเปียโน ไงต่อ อ่ะกดก่อนเลยกันเดี๋ยวพลาดเผื่อแบบกด มันน่าจะเป็นพระเอกเศร้าไงตอนนี้น่าจะฟังเพลงถ้าหากเรายิ่งกดได้คะแนนเยอะพระเอกน่าจะมีความสุขมากน่าจะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ครับ เล่นเปียโนอันนี้น่าจะหมายถึงแบบพวกคณะกรรมการนะครับที่มาคอยวิจารณ์เพลง กำลังตัดสินเพลงกันอยู่ น่าจะไม่ผ่านแน่เลยว่ะน่าจะเหมือนแบบไม่ถูกใจคณะกรรมการเลยต้องมาเขียนโน้ตใหม่ อ๋อ จิตวิญญาณแห่งเสียงเพลงเหรออ้าวเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นอันนี้กรรมการไหมเนี่ย กรรมการโต้เถียงกันเปล่า หรือว่ากรรมการด่าเขาเอ้ยกดผิดรัวๆเลยชิบหายแล้วนี่ไงกดก่อนกดไปกดเอากดเอาโหเสียงลงก็มา <coughs> กดกันเลยกดย่ำกดเอากดพลาดช่างมันกดเก็บกดเลยเนี่ยเริ่มเก็บกดแล้วอ่ะเก็บ กดนะครับ กดยากมากไม่ได้เล่นในมือถือในมือถือน่าจะกดง่ายกว่านี้อันนี้จับมือกันคืออะไรแบบตกลงทำสัญญากันแล้วเหรอเข้ามหาลัยได้หรืออะไรโอ้ยเร็วมากเร็วมากมาย เร็วแบบจัดจัดจ๋าจ๋า จ๋าจ๋ากาก้า เขียนโน้ตเพลงต่อแต่งเพลงแต่งเพลงเราแต่งโอ้ไอเพลงนรก กดต่อครับเดี๋ยวว่ากดต่อ เสียงเพลงครับผมเดาว่าหลายๆคนต้องชอบกันแต่ไม่ใช่ผมเพราะต้องกดนี่แหละ อ๋อสร้างเป็นเวอร์ดีเป็นโรงละครแห่งนี้เหรอ จะบอกว่าคือสร้างเป็นมหาลัยนี้นะครับอันนี้เราปลดล็อก13จาก17 image นะครับชิ้นส่วนที่จะเล่นในหน้าเมนูอ๋อ คือเล่นดูหน้าเมนูได้ แต่เราได้แค่13ชิ้นเป่งเอ้ย ส่งฉันแค่ตรงนี้แหละขอบคุณนะสำหรับ ที่ขับรถมาส่งอ่ะ ไม่มีปัญหาทีนี้พร้อมโชว์แล้วหรือยังล่ะ <laughs> พร้อมซะตั้งแต่เกิดอย่า ไปทำให้พวกมันตะลึงซะไม่ให้พวกเขาแล้วกันพวกมันหยาบคายไป ได้เลยแม่เสือ จริงๆมัน <laughs> ไม่รู้อะไม่รู้จะแปลนี้ดีป่ะจริงๆมันแปลว่าได้เลยแม่เสือเว้ย นี่ไง มีชื่อของวงดนตรีของฉัน ไม่ใช่ของพวกเราอยู่บนโปสเตอร์ของเดเปรียนด้วย โคตรเจ๋งเลย อยากจะก๊อปปี้โปสเตอร์กลับบ้านเลย โอ้โหนี่แสดงว่า คุณผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะมาเล่นดนตรีที่นี่เหมือนกับคุณผู้ชายนะครับที่เป็นตัวเอกนะครับ คุณผู้หญิงนี่น่าจะดังเอกนะเห็นหน้าปกอยู่ในหน้าปกอะ มหาวิทยาลัยปะ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอันนี้มาเป็นนิทรรศการหรือเป็นมหาลัยเพราะมันเขียนว่าเวอร์ติถ้าจากเพลงที่มันเหมือนแบบสร้างมาคือเหมือนแบบประมาณก็ก่อตั้งเลย ไปกันอะไรเนี่ย Mesmerize ไม่เป็นไรเป็นเรียกว่าอยู่ใน list แรกๆที่เราจะเล่นกัน เฮ้ยมาเป็นคนสุดท้ายเลยนะ เก็บโทรศัพท์ไว้ไหนเนี่ยที่ฉันโทรหาเธอตั้ง3สายแล้ว สวัสดีพวก ก็รู้นี่ฉันอยู่กับมาโก้น่ะรู้ใช่ไหมว่าใคร ข้างมาเถอะตอนนี้เราไม่อยากจะรู้ เราจะต้องเตรียมของให้พร้อม พวกฉันกำลังคุยกับฉันกำลังไม่ใช่ฉันกำลังฉันเพิ่งพูดถึงเกี่ยวกับ Art Director เลย เราจะต้องเช็คเส้นเสียงเส้นสายก่อน ตอนนี้เขาน่าจะ set up พวกแสงสีเสียงไว้ที่หลังฉากให้เราแล้ว ไม่แปลกหน่อยเหรอที่เราจะไปเล่นในที่ที่แบบเนี้ยสถานที่แบบเนี้ย คงไม่มีใครไปเล่นดนตรีในป่าหรอกนะ อย่าขยิบตาแบบนั้นดิ เราก็เล่นในสถานที่แบบนี้แบบมาเยอะแล้วนี่ เหมือนกับตอนซัมเมอร์ปี 2006 ที่เราเล่นกัน2 ชั่วโมงบนรถบัสเลย เล่นจนถึงตอนเย็นไม่มีอะไรกินแล้วเราก็เล่นต่อหน้าคนดูแค่6 คน เขาพูดไม่ผิดสักทีเดียว เราต้องขอบคุณเอเจนต์คนใหม่ของเราที่มอบโอกาสให้กับเรา เมื่อเรามีโอกาสเราก็จะเล่นมันให้ดีที่สุด พ่อแม่ของฉันนี่กระทั่งซื้อตั๋วมานี่ด้วย รู้ได้ไหมหลายครั้งแล้วนะที่เขาพยายามพาฉันไปกับพวกเขาอะ แต่ฉันก็หาข้ออ้างที่จะหนีมาได้ตลอด มันเหมือนเป็นคำสาปที่ติดตัวฉันมาตั้งแต่เกิดเลย ติดตัวเธอมาตั้งแต่เกิด ตับมันใช้มึนๆงงๆนะเนี่ยเกมเนี้ยจริงๆเอ้ยพวกนายอยู่นี่เอง อันนี้ลานแสดงใช่ไหม โอ้มีที่นั่งผู้ชมแล้วก็มีม่านลานแสดงแน่นอน 100% พวกไปกันก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันจะต้องเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบมา อ่ะเข้าห้องน้ำ <laughs> จะขึ้นแสดงอยู่แล้วนี่ยังจะเข้าห้องน้ำอีกนะเรียกว่ามีอารมณ์แบบเข้าห้องน้ำ ล้างมือเข้าเอ้า moonwalk เลย เสียงดนตรี นี่ห้องน้ำหญิง <laughs> จะไม่เดินเข้าไปใช่ไหมนั่นห้องน้ำชายนะเว้ย เดินว่ะ โอ้โหเดินเข้าไปเลย อ้าวสะดุด โอ้โหอยู่ๆเข้าห้องน้ำชาย เฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอาให้เราเลือกตอบครับระหว่าง ก็ พูดคิดบวกอยู่ในห้องน้ำชายหรือไม่ก็ <laughs> ก็นะ จะเราจากไอตัวเนี้ยไอแอนไอ ที่ผมไปเล่นมาแบบไปสอดส่องมาคือมันชื่อแอนโทนิโอใช่ไหมคนนี้ชื่อซิเวียแอนโทนิโอเนี่ย เป็นคนถ้าจากนิสัยผมนะ ไม่ใช่นิสัยเขาผมว่าน่าจะตอบเป็นอย่างหลังซะมากกว่าไม่น่าจะคิดบวก นายเป็นคนร้องเพลงนี้เหรอ นั่นก็หมายความว่านายเกือบจะฆ่าฉันแล้ว จะเลือกตอบว่าอะไรดี What does it matter เป็นอะไรไปทีนี้คุณจะไปได้แล้วนะคือเดี๋ยวผมจะร้องให้เสียงดังเอ้ยเสียงดังไม่ใช่เสียงเบาลงอีกนิดนึงใช่ครับผมขอโทษผมหวังว่าผมจะไม่กวนคุณอีก ผมคิดว่าโทนเสียงผมสูงเกินไป ถ้า ไอแอนโทนิโอน่าจะปริญญาสูงผมตอบข้อซ้าย นี่ตอนเช้านายนอนกลับหัวนี่ไงเนี่ย หรือนายไม่พอใจกับผู้หญิงทุกคนเลยที่เลยพยายามจะฆ่าเขา โดยแต่เช้าก็เป็นอุบัติเหตุด้วยนะ ทำไมมาทำนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เพียงคนเดียวเนี่ย ร้องเพลง ที่18ของวงเหรอ การแสดงความสามารถมันต้องไปแสดงบนเวทีสิ บนเวที ก็ มันไม่ใช่ธุระอะไรของผมนี่เอ้ยไม่ใช่ธุระอะไรของคุณนี่ และอีกอย่างมันเป็นผลงานจาก ผลงานที่19ในปี1853ต่างหาก โอ้ฉันชอบผลงานนั้นมากเลย ปู่ของฉันก็ ชอบร้องเพลงนี้เหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรนะใครแต่งเพลงนี้ขึ้นมา เขาคือแมสเซริโอ กูเซปปี้เวอร์ดิ อ๋อคนก่อตั้งเนี่ยเหรอ ผลงานนี้เรียกว่า โหอ่านว่าอะไรวะเนี่ยบอลเล่นเดลซูโอโซโลลิงโซโลซิโลอะไรสักอย่างเนี่ย จาก อะไรนะโอเปร่า นายเหมือนพาฉันกลับไปสู่วัยเด็กเลยรู้หรือเปล่า ขอบคุณนะ เอ้า หวนคืนวัยเด็กแล้วก็ขอบคุณซะงั้น จริงๆเราต้องด่าผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงเดินเข้ามาในห้องน้ำชายอ่ะ เอาล่ะทีนี้เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น บอก แกก็นายก็แค่ต้องพูดว่าที่มันโง่มากเลยที่เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยไอ้รอยเปื้อนเนี่ย ทีนี้ก็ไม่ต้องขอโทษอีกต่อไปแล้วนะ พอเราเริ่มโชว์ฉันบอกว่านายจะมาดูเป็นคนแรกเอ้ยไม่ใช่ดูเป็นแถวแรกของงานนะได้โปรดเลย ผมชื่อแอน ชื่อแอน อะไรเนี่ย อะไรนายเขินอายเหรอ นายพบรักในห้องน้ำชายเหรอนาย เฮ้ยนายไม่ห้องน้ำชายนายจะหวานแววอย่างงี้ไม่ได้ กลับก่อนกลับออกก่อนผมมันหรูยันห้องน้ำเลยอะ โรงละครนี่ โห เอาว่ะ นี่แบบเรียกว่า โรงละครโคตรใหญ่ อ๋อนี่ไงมีที่นั่งด้วย เดี๋ยวนะนี่มันแถวหลังไม่ใช่เหรอ ไอ้ผู้หญิงอยากให้เราไปนั่งแถวหน้า จะได้ดูชัดๆเทเล่นกีตาร์ผู้หญิงเล่นกีตาร์โคตรล็อกโอ้โหกระโดดดึงๆเฮ้ยใช้ได้ว่ะ เฮ้ยมีกองโอ้โหผู้หญิงเล่นกอง อันนี้ล็อกว่าอันนี้น่าจะได้กล้ามแขนด้วยปกติคนเล่นกองตีกองเนี่ยเรียกว่าต้องแข็งแรงมากอ่ะกล้ามแขนต้องเป็นมัดนี่ผู้หญิงนี่คือต้องแข็งแกร่งและสตรองมากครับถึงได้ตีกลองได้ ตีกลองเป็นดนตรีที่เหนื่อยจริงๆนะมันเป็นดนตรีที่แบบเหนื่อยเอาการมากเลยผมเคยเห็นคนตีอยู่ จบบทที่1ต่อบทที่2เลยเหรอ โอเคครับก็เป็นว่าผมพักไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับเพราะว่าผมจะเล่นเป็นทีละบททีละบทไปแล้วกันนี่คือบทที่1นะครับเพราะฉะนั้นก็ไว้เจอกันใหม่บทที่2ครับสวัสดีครับ